เปิดกว้างพร้อมตามใจคน
สวัสดีค่ะ
ตื่นเช้า
Say hi to everybody. อ๋อเนี่ยเขาขายของเยอะมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่ร้านพี่ญาไก่ทอดคนรุม และซึ่งดูจาก คลิปเมื่อสักครู่นี้ไปก็คือเขาแบบใหญ่เป็นแบบ feel แบบอาณาจักรพี่ญาเลย เราจะพาทุกคนเข้าไปที่ร้านนะคะ ว่าพี่ญาเขาขายอะไรบ้าง ไม่ได้ขายแค่ไก่ทอดนะ ขายแบบหลายสิ่งจริงๆ อ่ะ let's see ค่ะ ส้มเซียงของ เซียงของคือเชียงของฟูจิ 20 บาท คือลูกละ20มีโคราชเหรอ โอ้ซองนี้25 บาท โอ้ อร่อยนะมีโคราชอ่ะ 25 เอง เห็นเขาเอาไปขายแบบ35อะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้มัน25น่าลองนะโอ้ยโซนตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นอาณาจักรน้ำพริกนะคะ ที่ เขาเอาไปขายกันอะ เยอะมาก ว้าว อันนี้น้ำพริกกากหมู เนี่ยโอ้โหกระปุกใหญ่นะ อุ้ยต้องเอาไปชิมอ่ะว่ามันจะแบบสู้ที่ภาคเหนือได้ไหม เพราะว่าน้ำพริกตาแดงที่บ้านฉันก็คืออร่อย น้ำพริกเผาหมูสับ แค่35 บาท แล้วคนส่วนใหญ่เขาเอาไปขายต่อ50 บาทนะทุกคน ว้าวว้าวว้าวน้ำพริกแมงดาจ้า น้ำพริกปลานรก น้ำพริกนรกปลาฉลากเขาก็จะไม่เหมือนกัน น้ำพริกหมูหยอง น้ำพริกหมูว้าวทำไมมันน่ากินจัง ดูดิ อุ๊ยเขาบอกว่าเก็บได้นาน1 เดือน ปลากระดีโบราณ เฮ้ย ปลาทุกปลาที่สามารถนำมาทำเป็นแบบน้ำพริกได้หมดเลยปะเนี่ย ปลาแซลมอนค่ะทุกคนในราคา35 บาท แกมันถูกมาก แล้วคือคนที่เขาซื้อเยอะก็คือซื้อไปขาย สนใจซื้อไปขายไหมคะ
โทรหาแม่ก่อน
เออ สร้างรายได้ โอ้ยเนี่ย น้ำพริกปลาสามรส เอ้า ซื้อแล้วเหรอ กินอะไรอะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม ขอชิมบ้าง
ลองไหม
เอ้ย โอ้ อร่อยมากเลย มันเด้งเนาะ อร่อยค่ะหมูกระจก แล้วชิ้นใหญ่อ่ะ ต้องลองแล้วเขาเอาถังมาแล้วเหรอ ว่าแบลถังให้หน่อยดิ
นี่ไงเอามาให้นี่ไง
อ๋อเอาใส่ด้วยกันเหรอ แล้วเราจะไม่ซื้อเหรอ
ซื้อแต่ว่า
อ๋อ เนี่ยรู้สึกว่าแบบปลาทุกชนิดสามารถทำเป็นน้ำพริกได้ แต่มันดูแบบลักษณะมันดูไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ถือให้ น้ำพริก นรกปลาร้า ปลาร้าทำไมอ่ะทำไมถึงต้องปลาร้า ต้องลองไปชิมแล้วชื่อมันแปลกอะไม่เคยได้ยินเลย อันนี้ น้ำพริกเผากุ้ง น้ำพริกโอ้ยเป็นตาแซ่บแบบอะไรเงี้ยที่มันมีใบมะกรูดมาด้วยอ่ะน่าจะหอมอร่อยนะ น้ำพริกปลาผัดสมุนไพร น้ำพริกนรกกุ้ง อันนี้เลยที่ตามหาให้อยากจะมากิน เอาไปแล้วไหมทุกอย่างอย่างละหนึ่ง <laughs> แกมันเยอะมากดูข้างในนะ ข้างในคือแบบเขาขายเป็นพวกแบบ ขนมซองอะไรเงี้ยของกรอบๆอะไรแบบนี้นะ กุนชงกุนเชียงราคาก็ไม่แพง อะหรือยังไงคะอุ้ยน้ำพริกเห็ดหอม สาย มัง ชาวมังทั้งหลายกินได้ น่ะ ใครเป็นสายกุนเชียงบ้าง60 บาทเองสาว ลำไยปะเนี่ย อันนี้คือลำไยอะ ลำไยอะทุกคน แม่ ลำไยอบแห้งสีเหลืองทองสวยงามเอาไปทำน้ำลำไยแบบแห้งอะอร่อยนะ ชอบมากอันนี้อะไรอินทผลัมอินทผลัม35ค่ะ อินทผลัมหมูแผ่นดิบ ที่เขาเอาไปทอดกันอะที่คล้ายๆยี่ห้อดัง เอาไปทอดกินเองก็ได้ โลละ225หมูฝอยหมูฝอยพี่ญา อันนี้หมูเค็มหมูเค็มคล้ายๆหมูหยองไหม100โอ้โหถุงใหญ่เวอร์40 บาท อย่างเงี้ยถ้าซื้อเป็นแบบ ซองใหญ่ก็จะแพงใช่ไหมนี่เขามีแพ็คขาย40 บาทเท่านั้นทุกคนขนมปังกระเทียม20 บาทเยอะเยอะมาก อันนี้อะไรวะ อันนี้กรอบเค็มปะ นี่ ว่า ราคาก็ตามนี้นะทุกคนทุเรียนกวนโอ้โหอันนี้เป็นคลังสมบัติ คลังสมบัติค่ะมี เป็นโซนแพ็คอะไรของเขาไป เวอร์มากน่าจะแบบเตรียมส่งให้ พ่อค้าแม่ค้ารายใหญ่ทั้งหลาย เขาก็มารับซื้อกันที่นี่เนาะนี่ราคาน้ำพริกนะคะ ว้าวว้าวว้าว เอาไปพิจารณาเผื่อใครสนใจตามมาซื้อ สร้างอาชีพนะสร้างอาชีพ น่าอีสมาก เนี่ยพวกเยลลี่อะไรอย่างงี้ก็เยอะอุ้ยแล้วฉันก็ชอบอะไรแบบเนี้ยทุกคน น่าอีสมากก็เนี่ยโซนตรงเนี้ยก็จะเป็นพวกแบบเขาแบ่งขายเป็นซองๆเนาะราคาก็แตกต่างกันไป เฮ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้แปลก อันนี้คืออะไรคะ ลูกพลับ15 บาท โอเคเดี๋ยวขอไปเลือกซื้อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดนัทจะได้อะไรคะถ้าสมมุติว่าไม่อยากได้แบบเป็นซองใหญ่อะกล่องเอ้ยเป็นกล่องอะมัน35 บาทอันนี้ซอง5 บาท แก5 บาททุกอันจริงปะเนี่ย เฮ้ย นี่ ถ้าเป็นซองใหญ่15ซองเล็ก5 บาทเดี๋ยวเทียบไซส์ให้ดูเดี๋ยวเทียบอันเนี้ย15ใช่ไหม นี่ซองเล็กอันนี้ อะชึบ นี่5 บาท นี่15อันนี้5 บาท ว้าวเอาไปชิมอย่างนี้ก็ดีนะ แกมันเลิศเลิศมาก15กับ5 บาท ถ้าหรือว่าแบบชอบแล้วอร่อยแล้วก็ตำกระปุกใหญ่ไปเลยว่า35คุ้มคุ้มกว่าค่ะแต่นี้ก็ไปลองชิมได้อุ้ยเลิศเอาทุกอันเลยทุกอันทุกอันอย่างละหนึ่ง ทุกคนคะก็คือดูจากข้างหลังเป็นการจ่ายเงินแล้วแต่ละคนเขาก็ซื้อมาแบบจำนวนแบบเยอะมากเบิ่มๆแต่ละคนก็รู้เลยว่าคือซื้อไปขายเพราะว่าราคามันถูกแล้วก็มีให้เลือกแบบเยอะมากพวกน้ำพริกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาติดป้ายโตๆเลยนะว่าแบบไม่รับโอนเหมือนโอนสแกนจ่ายมีแค่ช่องเดียวก็ ถ้าใครซื้อก็เตรียมเงินสดมาก็จะได้รวดเร็วเพราะว่ามีประมาณแบบ 3-4 ช่องอยู่นะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารข้างหน้าว่าเห็นมีแบบไก่ทอดอะไรใช่ไหมที่แบบเป็นชื่อดังแล้วก็น้ำลำไย แล้วก็เห็นมีแบบ ลูกชิ้นปลานึ่งอะไรเงี้ยตะกี้ที่ชิมไปอร่อยมากเลยนะก็อยากกินอีกเดี๋ยวจะไปอันแพ็คให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่โอ้โหปลาเส้น มันดูแบบอ้วนๆน้องอ้วนแบบดื๋ยๆมากเลยอ่ะ แล้วก็เอาน้ำลำไยแก้วหนึ่งค่ะ พี่ยาใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูตามมาจากเพจพี่เบบี้โมจิโกะที่เขามาถ่ายคนดูเยอะมากคลิปนั้นน่าจะ พี่โมจิโกะสวยๆใช่ใช่ <laughs> หนูตามมาจากคลิปนั้นเลย
หนูช่องอะไร
หนูทำช่องลง YouTube ใหม่ชื่อ Daily Do แต่คนตามยังน้อยอยู่แต่ว่ามาถ่าย200
200 คน
ใช่
มาบ้านเราบ่อยๆคนขึ้นอย่างอะไรดี
จริงเหรอโอ้ขอบคุณมากค่ะ
บ้านเราทุกอาทิตย์รับรอง FC เป็นแสน
มาทุกอาทิตย์เลยเหรอ <laughs> มาจากกรุงเทพเลยนะ หนูค่ะ
น้องคนสวยนะคะ
เฮ้ยโดนแล้ว เฮ้ยมาแล้วเรียกแล้ว
รู้จักไหมเนี่ยคนนี้ใคร
ไม่ได้ตามพี่ชื่อช่องมีช่อง YouTube ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยคนตามเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
พี่ ว้าวชื่อช่อง
พี่เอกคนตามเมื่อไหร่
ตอนนี้ 60,000 68,000 ครับ
อะไรคะ 60,000 ว้าวชื่อช่องอะไรคะ
เออ
เป็นเอก Channel ครับ
PA Channel ได้เดี๋ยวขอช่องไว้หนูไป
คนดูคลิปแล้วเป็นขึ้นจะหลักล้านแล้วเดี๋ยวนี้
follow หลักล้านว้าว
ถ้าคลิปพี่ญาหลักแสน คนดูอะ
คนดูเยอะ
อุ้ยถ่ายยังไงมีเคล็ดลับไหมคะ
ตามคนนั้นคนเดียวแล้วขึ้นแน่นอน
คนนั้นช่วยดันใช่ไหมคนนั้นช่วยดันอ๋อ
ไม่มีเคล็ดลับเลยใช่นี่เลย เดินตามคนนี้แป๊บเดียวขึ้นแล้ว
ขายเป็นชิ้นเหรอคะหรือว่าเป็นลูก ชิ้นละ10 บาทเอา2 ชิ้นนะเอา2 ชิ้น พี่ญาหนูขอถ่ายคลิปด้วยได้ไหม
ถ่ายได้
นี่เฮ้ขอบคุณค่ะวันนี้ได้เจอตัวจริงพี่ญาอยู่ร้านทุกวันใช่ไหม
อยู่ทุกวัน
ใครอยากเจอพี่ญานะคะอย่าลืมมา
วันจันทร์ไม่อยู่นะวันจันทร์
มันจะอ๋อวันจันทร์หยุดใช่วันนั้นน่ะหนูจะมาแล้วหนูก็ลืมดูแมพดีนะอยู่แค่รังสิตก็เลยวกรถกลับเลย
ชายพี่ยา
ลูกชายพี่ญาคือเป็นคนทำคลิป
ตั้งแต่ต้นเลย
คุมเพจให้ด้วยไหม
ด้วย
อ๋อเก่งมากคนนี้คือเบื้องหลังนะคะ
BARR อร่อยคนละแบบ
ทุกคนตะกี้ได้เจอพี่ญาโหดีใจตอนแรกๆอ่ะเหมือนเราจะเจอแต่ไม่คิดว่าจะเป็นพี่เขาแต่ว่าจำเสียงได้ว่าเขาดูตัวเล็กๆเล็กกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่ได้สนใจก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็เดินไปข้างนอกก็พี่ญาได้เลยก็ถ่ายพี่ญาใช่ไหมคะ <laughs> ได้เจอพี่เขา FC แกก็เยอะนะมีคนมาขอถ่ายรูปแล้วแบบ เราไปดูคลิปอะที่แบบว่าเวลามีคนมาให้พี่ญาเขาชิมอะไรอะแต่กี้คือเจอแบบสถานการณ์จริงเวอร์คือพี่สาวคนนึงเขาเอาน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอะเอามาให้พี่ญาชิมอะเขาก็แบบวิจารณ์ตามความเป็นจริงอะว่าควรเพิ่มนี้ควรเบาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยลดตามอันนี้จะได้ขายดีๆเพราะว่าแบบถ้าหวานนำไปเขาไม่อร่อยเขาก็พูดแบบพูดตรงดีอะทุกคน ดีมากเลยนะคะแต่เราจะมาชิม signature ไก่ทอดพี่ญาคนรุมโอ้โหอันนี้คือชิ้นละ10 บาท
ร้อนนะ
โหร้อนอ่ะแล้วฉันจะกินไหวเหรอแต่ข้าวเหนียวไม่มีข้าวเหนียวหมดเหรอ
ไส้กรอกไปก่อนเถอะ ข้าวเหนียวไม่มี
อ๋อ ดูเยอะเยอะมากที่ซื้อไก่อุ้ยชิ้นใหญ่มากเลยอะเทียบกับฝ่ามือ10 บาททุกคนถ้าเป็นกรุงเทพนี่คือชิ้นละ20แล้วมั้ง อร่อย ออกไปทางแบบเค็มนำติดเค็มนะคะทุกคนอยากลองส่วนอื่นอะไม่ได้เป็นแบบอกเลเวอร์ มาปีกนะมันเป็นแบบปีกบนติดกับปีกกลางอย่างเงี้ย10 บาทค่ะ ใหญ่มาก
ก็ไม่หวานมากร้านนั้นไม่เลย
น้องมันชอบอันนี้อ่ะ ชอบ น่องเล็กอ่ะเนี่ยอร่อยก็คือที่ร้านอ่ะร้อนมาก เหงื่อเปียกแล้วแบบคอฉันก็แดงใช่ไหมแพ้อะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็แดงเยอะขึ้นนะเพราะมันร้อนแหละมั้งให้กี่คะแนน
ให้10เลยเพราะเราชอบกินเค็ม
เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนให้10เพราะว่า มันเขาเรียกว่าปริมาณขนาดกับราคามันเกินคุ้มอะแล้วรสชาติดี ไม่โบเบแอนแตนอันนี้คือปลาเส้น
ไม่ทอด
นึ่ง แล้วแบบความแบบหน้าตาที่เขาแบบยังเป็นเส้นอยู่อะมันน่ากินอะมันขาวๆนวลๆแบบน่าตีอะ <laughs> จัดมาเลยค่ะเส้นละ25 บาทใช่ไหม25โอ้โหแล้วดูเขาหั่นให้ น้ำจิ้มอร่อย
แต่ถ้าซื้อแบบที่ยังไม่ทำอาจจะเส้นละ18 บาท แบบดิบๆอยู่
5 เส้น90ใช่ไหม
เนี่ยจะหยิบให้ดู นี่5 เส้น90
คุ้ม
เห็นไหมเนี่ย
เอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปขายต่อ ได้อยู่นะ
มีเนื้อปลา88% แป้ง7เครื่องปรุงรส
นี่ทุกคน ฮ่อยจ้อปู เส้นละ <laughs> ให้ทายแตนแตนแตน10 บาทค่ะ10 บาทได้กี่ลูก 1 2 3 4 5 6 6 ลูก10 บาทโอ้จะบ้าตาย กลิ่นหอมมาก คล้ายๆร้านดังที่เป็นรูปไก่ เหมือนรสชาติ ถามว่ามีกลิ่นปูไหม ไม่มีนะคะ แต่ข้างในมันจะแบบ กล้องนี่อาจจะไม่ได้โฟกัสมากเนอะ มันเป็นวุ้นเส้น แต่อร่อยอ่ะ วุ้นเส้นเขามันแบบว่า เป็นวุ้นเส้นอ้วนๆอ่ะ อร่อยชอบมาก10 บาทโอ้ my god oh my god
เอาอย่างไส้กรอกพี่ญาอยู่เลย
เอาใส่ไส้กรอกอ่ะเดี๋ยวเขากินพักกินน้ำก่อน แก้วนี้20 บาทนะคะทุกคน มาดูให้เนื้อมาดิคือความจริงมันพูนเลยนะแต่นี่แบบดูดไปละ กินแล้วสดชื่น
เอาจิ้มเลยปะ เอาไหมลองชิมไหมค่อยเจาะ
ไม่ ได้หวานมากอ่ะนะไออันเนี้ยอร่อยนะ
เอาเลย กินละ
แต่มันจะเป็นกลิ่นแบบน้ำตาลทรายแดงเนาะ แล้วก็ น้ำเปล่าแล้วก็เอาลำไยมาต้มมันก็จะแบบมีแบบกลิ่นลำไยออกมา
แค่สิ
เกินไป20 บาท อันนี้นี่กี่ชิ้นเท่าไหร่
ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาททุกคนมันเป็นไส้กรอกอีสานทอด โอ้ยเราเริ่มอิ่มแล้วอะข้าวเที่ยงนี่ก็คือพอเท่านี้เด้อ เนี่ยยังไง เปรี้ยวๆนิดนึง กินกับแตง ไก่ทอดเอ้ยหนังไก่ทอดเท่าไหร่อ่ะ20เหรอ35 35 บาท กรอบสะท้านฟัน ในส่วน น้ำพริกอ่ะ เดี๋ยวไปชิมให้อีกทีนะคะ เพราะว่าซื้อมาเยอะมาก ดูจากข้างหลัง อุ้ยนี่ เบิ่มเบิ่ม <laughs> ทุกคนคะหลังจากที่เราได้มาชมอาณาจักรของพี่ญา ถ้าใครอยากมานะ ให้มาที่ คลอง3ปทุมธานี ปักหมุดไว้ว่าพี่ญาไก่ทอดคนรุม พี่ญาคนรุมใน Google Map อะมาได้เลยตามแมปมาเราขับมาประมาณ1ชั่วโมงถ้วนนะคะ ก็คือในอาณาจักรของคุณพี่เขาอะทางเข้ามันก็จะมีแบบอาหารของสดเอ้ยเขาเรียกของทอดของนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตรงข้างทางใช่ไหมตรงก่อนเข้า แล้วเราก็จะเจอแคชเชียร์แล้วเราก็จะเจอแบบสินค้าของพี่ญาต่างๆ ก็คือหลักๆเลยจะเป็นน้ำพริก ซึ่งมี น่าจะแบบ20กว่าชนิดเลยอะแบบว่าค่อนข้างเยอะ ถ้า ใครอยากมาลองเลือกชิมนะคะทุกคนมันมีทั้งแบบซองเล็ก15 บาท แล้วว่าซองแบบ กินต่อครั้งอะ5 บาทอย่างเงี้ยมาเลือกซื้อได้ เยอะมากจริงๆ ส่วนเรื่องแบบการจ่ายเงินนะก็มีทั้งโอน แล้วก็มีทั้งเงินสดนะคะทุกคน แล้วก็เจอพี่ญาก่อนกลับด้วย ดีใจแล้วที่ได้เจอพี่เขา FC พี่เขาก็เยอะแบบมีการแจกลายเซ็นกันฉ่ำด้วยนะ แบบว่าใครซื้อครบ เท่าไหร่อะ3,000มั้งจำไม่ได้แล้วอะก็จะได้แบบได้แผ่นไวนิลรูปพี่ญาแล้วพี่ญาก็จะเซ็นให้
เมื่อกี้ มีคนซื้อ16,000 บาทได้เสื้อสองตัว
เสื้อเลยเหรอเสื้อ
เสื้อที่เขาใส่อะสีอย่างนั้นอะ
อ๋อ หนึ่งน่าจะแบบ15,000 16,000อะไรอย่างเงี้ยได้เสื้อ
เออ
เดี๋ยวก็ จะกลับแล้วกลับกรุงเทพแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีอะไรให้เที่ยวต่อ ก็คงกลับแล้วแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยแบบว่าแบบให้กำลังใจกันหรือว่าแบบว่ามีข้อติชมอะไรก็สามารถเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ รับฟังทุกอย่างเลย โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ บาย